แม่นหยังครับนี่ครับ
หยวกกล้วย
อืม
จะไปตำหมกหนู
ติดเอาไปตำอีกทีนี่
จ้ะ
อืมนึกว่าสิใส่เป็นตอนจั่งซี้เลย
เราก็บ่ต้องเฮ็ด เราบ่ต้องเฮ็ดแหลกหลาย แต่ว่ามันต้องได้เอาอันนี้มันออกเลยจ้ะ สาวยุ่งสาวใหญ่มันออกก่อน
โอ้
พี่น้องเอ้ย มันจะได้กินง่ายๆได้หยวกกล้วยก็ได้ มันยัง
ยุงกัด
มันหลายติ นี่จ้ะ สาวออก
อืม นี่ครับหนู ละเรียบร้อย
หมกพิเศษของเสด็จพ่อ เพื่อสิได้กินเนาะ ยากเด้ ปวด
มีแต่อ้อมกับผัดเผ็ดตัวไง
นั่นป่ะ
เอาให้ยายหนิงเฮ็ดให้มันแล้ว โดนเติบอยู่พี่น้อง
เขาเบื่อพี่น้องจ้า ตำพริกกระเทียมหอม ตะไคร้ใบมะกรูด เกลืออยู่ในนี่ หมกหนู ตัวใหญ่อันนี้ หยวกด้วยจ้ะ หวกลงไป หนึ่งมกแล้วมันก็จะยุบดอกพี่น้อง
คือบ่ใส่เครื่องปั่นเนาะ
หมุนโพด
<laughs>
มันจะหมุนโพด อันนี้มันก็จะยุบ ปาดกะละมังพอป่ะนะฮะ
จักสิเฮ็ดจักหมกนี่คือสิหลายแท้
เฮ็ดจักหมกก็แล้วแต่จ้ะ พอเสียไปให้ยาน้ำ
บ่แม่นมันสิมีหวดใส่บ่ซั้นเดะ
ใช
บ่มี่ซึง
ใส่หวดกระสุกใส่ทานเขาก็ ข้าวเบื่อหยวกกล้วย
ไปสิโธ่กะละมังบักใหญ่หนึ่ง กะละมังซักผ้าตัวนี้
สิว่าได้ เออสิว่าได้ อลังการงานสร้างไปเลย
ป๊าดบ่ธรรมดาพี่น้อง กะละมังซักผ้าคักเดะนี่ หลายอะ ใบตองสิพอบ่ซั้นน่ะ
ผักชี หอม แล้วก็มีอัน ใบแมงลักจ้ะพี่น้องจ้า ผู้ใดหมกเป็นมาหมกซอยยายหนิงเด้อ เอาแม่ใหญ่ชูจ้า ไปครับไปพี่น้องจ้า หน่อยแซ่บหน่อย หลายแซ่บหลาย สิเอาตับเอาไตไว้ให้เสด็จพ่อเออ น้ำปลา นี่หนิงสิแตะซีมได้บ่เนาะ หนูดิบนี่เนาะ เอื้อนยาสิห่อข้าวต้มแล้วเนาะ จะเป็นลาบปากแล้ว เราจะได้กิน แต่ซีมดูเถอะ
ง่ายหนูดิบบ่ซิมแล้ว บ่กล้า
แตะได้ไหม แตะได้
ดมเอาต้องการก็เดาดมเอา
พอปลาแดมปลาแดม เป็นอย่างแล้วเปียหนิงไม่ถือ
บ่กล้ากินหนูหนูดิบลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ กินตับยำยั่วยั่วโอ้ย
โอ้
บ่กินลูก
เป็นตาหักเนาะ
<laughs>
<laughs> นะพี่น้อง
อืมไม่ไหน อืม แซ่บบ่ ยำตอนนอกมึงมันเป็นหยังไง
เรียบร้อยกับซิบแซ่บอืม
จางไว้ก่อน
อ๋อชูรสอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะห่อหมกกันจ้าพี่น้องจ้า ห่อได้ไหมเนี่ยพี่น้อง เต็มกะละมัง หมกนี้พิเศษเสด็จพ่อ
เพราะมันมีตับใช่ไหม
ใช่ ยาแล้วว่าห่ออันเดียวก็ได้พะนะ
เอาเป็นบ่น้อยอย่างนี้เนาะ <laughs> ปัดโทษว่าติ
ยุ่มกันเลย
แม่นสิติ
ไหนยุ่มได้ก็ยุ่ม ไม่มา ห่อใส่กัน
คือเฮ็ดกี่เลย <laughs>
ทีไรจะก็ห่อตัว
มาใส่กันพี่น้องใครที่เดียวไว้
ลูกโดด สองหน่วยจ้ะ
ห่อช่วยกันนะจ๊ะ มาได้พี่น้องผู้ใดห่องาม ใครห่องามมาห่อช่วยกัน งามบ่งามก็แซ่บคือเก่า ไม่เกี่ยวกับห่องามไม่งาม
พับเข้ามา
สี่ ก็ง่าย
โอ้น้ำย่อยมาแล้ว
นี่นี่ นะเนาะ ไอ้ล่ะบ่เห็นซ้ำโอ้นี่ ปั๊บ เรียบร้อย
เอาเจ้าพริกใส่บ่บางหัน
ใส่ตัว
นี่ก็ได้
ได้หมดเลยแล้วแต่ เอาที่ เอาที่สบายใจ
พับลงก็ได้จ้ะ ให้ห่องามก็ห่อไป
โอ้ยน้ำมันเหี่ย
เนี่ยก็พอเป็นยังจ้ะ
ตอนแตก
ไปหนึ่งมันก็แข็งคือเก่าพี่น้อง มาเด้อมาเด้อห่อซอยกันพี่น้องเอ้ย นี่แต่อัน เนื้อแค่นอันตัน เราจะใส่
เอาหนึ่งเริ่มใส่พริก เติมข้าว
เอามาลักษณะนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้
ลายนี้อะไรเตะ
เอาตรงก็ได้
มาลายนี้มาทดสอบลายนี้มัน
นี่จ้ะ ก็พับลง ห่อไม่สวยแต่อร่อยพี่น้องจ้า
เฮ็ดบ่เป็นก็ขอโทษขออภัยนำ
นี่จ้ะ คิดว่าสวย
เพราะว่าเทำไม่เป็น เป็นว่ากินได้ก็พอ
เอาจะใส่พริกบ่ล่ะ
ไป
เออเนาะพี่น้อง จัง นี่มันคือน้อยแท้ น้อยก็เอาแบบนี้ เอาเจาะขึ้นมา
เออจังซี่ล่ะสิว่า
คันมันน้อยแล้วเจ้ากระตักออกจ้า ใบตองอันใหญ่ๆทั้งไตพี่ อืม ได้คือกันพี่น้อง ถ้ารู้ว่ามันจะไม่ได้แล้วก็ซ้อนไป ได้กัน
นี่ก็ยังจะของเนาะ <laughs> พี่น้อง
อุยุอายะ
อายุอาญะ
แต่ก็จะแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่หนึ่งกระเทาแล้วก็ ห่อไม่สวย
ซ้อนไปเลยเพราะ มันจะ
เยอะอยู่
หมดแล้ว
เราจะเฮ็ดเอาสองหมกเออ สองหรือสามก็ได้ สองสิ
จองหมก
ใหญ่แท้ใบตองน้อยๆนึง
ปั๊บโอ้ ทรงงามอยู่ว่ะ <laughs> ข้อนี้
อืมเมียนหมอ
อืม เรียบร้อย
เอาเจ้าเอาพริกมาใส่เดี๋ยวดึงไปห่อด้วยนะ
นี่นี่สองห่อเลย บ่ได้อันบักพริกใส่ลืมข้าวตัวนี้
โอ้เนาะ
ว่าเป็นหยังยำกลับรถ
สมองเจ้าก็ได้ไปหมดละ
เมื่อนี่อันห่อสุดท้ายนี่ใส่เพียห่อบ่ได้ใส่ <laughs> เพียห่อบ่ได้ใส่
จังซี่ก็แทนที่สิพับลงนะเนาะโอ้ยเนาะ สิว่าเจ้าของเฮ็ดงาม
อืม
สิว่าเจ้าของเฮ็ดงาม
บ่งามหลาบ่เคยเฮ็ด
ว่าแต่คนอื่น เบ้อเนาะ
คันเฮ็ดเป็นก็ไปหา ห่อหมกขายหั้นตั่ว เรียบร้อย
พับอันนี้ไว้ดีๆด้วยใส่ตาห่อเอียง ให้พี่น้องเบิ่งก่อน
เรียบร้อย
อุญุอัญญะ
อุยุอัญญะ ตามสภาพ รอหนึ่งครับ
ดีค่ะ มาเด้อจ้า
มามาครับเรียบร้อย
หมกหนู
เมื่อนี้
อ่อมหนูหมกปลา
นี่ครับเดี๋ยวโซ่โซ่
โอ้ยเนาะ หลายแนว
หมกหนูเดี๋ยวก็สิบ่ค่อยเห็นปานใด แต่ถือว่าเป็นหมกหนูก็แล้วกันครับ <laughs> อันนี้อ้อมหนู หนึ่งกบ หมกปลา บ้า กับเขาเยอะแยะในแตงโม
หน่อไม้หน่อย
ไม่มีสายขั้นเดียว
เดี๋ยวจ้ะสดดูไม่ใส่สด มาแบบพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ
ห่อนเอาพัดลมหน่อยมาเปิด เด้
ฟังเสียงหยาบแบบ เป็นไง อ้อมหนู เออหมกหนู เมนูหนูหนู
หนูบวกหนูแต่ อืม นะ
ฮ้อน ฮ้อนอัศจรรย์ บ้านเขาก็เงียบจัง
เอา เดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงอยู่จ้ะ
เงียบดีๆนี่สิ
รถกับบอแลนนี่มือน่ะ น้ำตะเวนเนาะ มิสซิรีไผ่มิสซิรีมันพี่น้อง ฝนก็เป็น สิตกบ่ตก อืมคือมันขักมันแน่จ้ะ มันจับ
มันที่บวกมันมาเข้ากัน
อืม
เลยเป็นมัน คูณสองเลย
เข้ากันอำลำ นี่จ้ะ
มันคืออะไรเนี่ย
กบ จำเจ้าของบ่ได้ติจ้ะ
ว่าเขียด
อืม หอน อืม ถ้าอยู่ข้างมันหอดเข้าไปแล้ว เกลือยี่เดียว
ไม่เหมาะแล้ว
เดี๋ยวน้ำ ว่าขอลูกโดดจ้ะ
กินไปแล้วด้วยนะ
จ้ะ กบบางสีเริ่มใส่สองห่อ
สามคนเหรอ
ปลาคอ ต้มปน แล้วก็กบ อันนั้นยังไม่ทันได้กินในนาเพิ่นซื้อมาอันสามสิบกีบ
จำมาจำเนี่ย นี่ไง
ร่นคำเขาเนาะ แก้วสามพันปียังยัง ตำได้สองมือแล้ว มันตำไหม ทาปลาแดก ฝากป้าซื้อปลาแดกมาฮะ ปลาแดกนง เดี๋ยวเสียงรถมา
ถามหาอย่างรถ มาหรอ
เจ้าไว้มันหยับเนาะ
มาที่ไหนอีกอ่ะ
สองสามมือมานี่พระเทศ ขันซ้ำนี่ท้ายคลิปก็ได้หรอก
ให้เราแล้วให้พี่น้องฟังเทปฟัง คือว่า บางคลิปเอ็นหนิงได้ไปสองอย่าง
ฟังเสียดความเตะ
ฟังเทปพร้อม บางเมนูอาหารพร้อม
นั่นจ้ะ แซ่บอ้วนตัวจะแตกพี่น้องจ๋า มาอยู่บ้าน เหตุงานยังคือคนป่วย ย้ำกินไว้ปันเปีย กินแซ่บว่าเป็นยังดอก โรคภัยไข้เจ็บก็ รักษาไปตามอาการ เสียงยำยังเนาะ ปวดปวดคุณเถอะ
มันหนุกหนุก
หนูจ๋าหนูจ๋า
เนี่ย
หมกหนูจ๋า
เอาไป ว่าเอาปลาไปแปะไปทำกันนะกับหนูนะ
อืม หาผู้ลังคนบ่ถึง ปอนมันจับ ปันกันกิน
เนาะ
ปีใหม่พุ่นละก็สิคือคืนบ้านเฮา
อืมอืม
จับใส่ปากนะ
มา อืม
เด็ดเปียกยำกวบก็ ไปไปมาเนี่ย
อืม เนาะไปนะพี่น้อง
เนาะ
มันสิโดน
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องยายหนิงพาชิมกบเมืองศรี
ครับ
พ้อกันคลิปใหม่จ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย